จะอยู่ทางซ้าย จุดหมายของคุณทางซ้าย
อ๋อ สวัสดีครับ
พี่ก็มองเหมือนแก
<laughs> ใช่ครับ
พี่นั่งสบายหน่อย มี ถนน
ใช่ใช่เบาะมันสูงใช่ไหม
เออเวลาถ้าขึ้นนะพี่จะแบบ
เสียวเลยใช่ไหม
ไม่พี่จะกดยกเลิก
อ๋อ
นั่งกลับบ้านเนี่ยแบบนรกมากเลยอ่ะ
รถซิ่งเหรอพี่เจอรถซิ่งเหรอ
โหแม่งเหมือนพาไปตายเลย
<laughs>
เหมือนเมื่อวานคืนพี่นั่ง กับลาดกระบังค่ะแล้วแม่งจะเล่าให้ฟังมันขับเร็วมากเนาะพี่อยากรู้สี่สิบมันประมาณไหนอ่ะ
สี่สิบประมาณไหนเดี๋ยวลองขับให้ดูอ่ะ
เออ เร็วกว่านี้อีกนะไม่ใช่สี่สิบนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยสี่สิบ
เอออันเนี้ยธรรมดามันเร็วกว่าของน้องอีก แล้วมันจะมันถึงนำชัยแล้วมันมีคนข้ามถนนมันก็มีทางม้าลายมันก็เบรกกระทันหัน
เบรกจนแบบหัวทิ่มชนกันอย่างเงี้ยพี่
ใช่แล้ว หน้าอกพี่ก็ไปโดนหลังมันพี่บอกเฮ้ยน้องขับดีๆได้ป่ะมันพูดว่าอะไรป่ะ
เออ
ถ้าพี่อยากให้ผมขับช้าพี่ก็เดินแล้วกัน พี่บอกนี่มึงขัดการอบรมไหมเนี่ย มันก็บอกแล้วพี่จะเอาไงบอกกูก็ไม่เอาไงหรอกคือกูลงคือรถมันเล็กแต่แม่งแรงว่ะน้อง
มันอยู่ที่คนขับพี่ถ้าผมจะซิ่งก็ซิ่งนะแต่ว่าถ้ามีลูกค้าผมก็จะไม่ขับซิ่งนะผมก็จะเบาๆอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดแบบเราเราล้มมาขึ้นมาแล้วใครรับผิดชอบเรารับผิดชอบกันเองเหรอ
ใช่ คือใจผมอะอยากทำให้คอนเทนต์โบ๊ทมันดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีกระแสโบ๊ทได้ดีไง
ไม่มีไม่มี
ลูกค้าส่วนมาก feedback มาก็จะแบบว่าโอ้โห
พาไปตาย
คน <laughs>
ตอนแรกก็นั่งอยู่แบบคิดว่าจะได้ผัวคนที่สองไม่ใช่อะไรที่ไม่เอาแล้ว
ดูว่าจะพากูไปตายวันไหนก็ไม่รู้
เออแต่บางแต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่
นั่งนั่ง
พี ซี เอ็กซ์ อะขับดี
อ่า
พี่เออ พี ซี เอ็กซ์ขับดี
อืม
คือดูแบบเหมือนโจรนะแต่แบบอุ้ยเหี้ยขับรถดีแบบน้องก็ขับดีนะแก
<laughs>
น้องมันแลกใบขับขี่มีป่ะแบบ
อ๋อได้ได้ อืม ผมก็ทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับไรเดอร์ขับโบ๊ทขับเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแหละพี่
อ๋อใน TikTok เหรอ
<laughs> ใช่ TikTok ครับแล้วก็กำลังหัดลง
แน่จ้ะ
วงกลมข้างในนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เข้าตรงนี้
ใช่ใช่ ไปทางนี้น้องเดี๋ยวตาย
อ๋อ
มันย้อนสอน
โอเคโอเค งานเด้งผมลืมปิดมืออีกแล้ว ตรงไหน
น้องจอดบ้านประตูรั้วเปิดอะ
โอเค คือ
นั่งด่าคนเอเลี้ยงอะไร
เดี๋ยวพี่ระวังล้มนะครับ สบายกว่าพี่แกนอะ ขอบคุณนะครับพี่
เปิดตัวได้ห้าพัน
ครับขอบคุณครับพี่
ตรงไปเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องไปเข้าซอยเมื่อกี้นะ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณครับ ครับพี่ ตรงไปเลย